สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเมนู หัวปลากระพงนึ่งบ๊วยค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานเนื้อปลาแบบเยอะๆนะคะ ก็มาทานหัวปลากระพงกันค่ะ เราก็นึ่งหัวปลากระพงนะคะ พร้อมมีก้างด้วยนะคะ ทางร้านเขาแล่ให้แบบเนื้อปลาที่เหลืออยู่ในหัวปลายังเหลือเยอะมากๆ เรามาเช็คดูค่ะว่าหัวปลาที่เรานึ่งสุกยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนึ่งต่ออีกนิดนึง ทีนี้เรานึ่งแค่ครึ่งหัวนะคะ แล้วก็แถบก้างชิ้นหนึ่ง แล้วก็ท้องปลากระพงนิดนึง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเนื้อเยอะๆนะคะ ชอบแบบมีกระดูกปนด้วย มีก้างปนด้วย มันจะมีความมันของหัวปลา ความมันของหนังปลา อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวปลากระพงนึ่งบ๊วยค่ะเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวๆเค็มๆ อร่อยมากไม่เลี่ยนค่ะ ถ้าเรานึ่งเปล่าๆอาจจะเลี่ยนนะคะ เรานึ่งกับบ๊วยใส่ขิงตัดความคาวของเนื้อปลานะคะเพื่อนๆ ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ มันจะได้ไม่คาวค่ะ เนี่ยค่ะ ทานกับข้าวต้มข้าวฟ่างอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะ เพื่อนๆลองทานดูค่ะ นี่ข้าวฟ่างนะคะ ใส่ฟักทองค่ะ